สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับแพทอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้แพทก็จะพามาชำต้นสายรุ้งค่ะ ใบของต้นสายรุ้งจะสวยมากๆเลยค่ะ ต้นสายรุ้งนี่ก็เป็นการเสริมความโชคดีแล้วก็ยังเป็นไม้ประดับที่ช่วยฟอกอากาศได้นำค่ะ ปลูกไว้ประดับอยู่นำบ้านนะคะ หรือว่าโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเขาค่อนข้างจะเป็นพุ่มหนาอยู่ค่ะ มื้อนี้แพทก็จะมาชำลงในดินนะคะ ดินก็คือเป็นดินปลูกที่แพทได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว แพทเคยเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการอ่าเตรียมดินปลูกเนาะค่ะ ก็จะมีใบก้ามปูผสมนำค่ะ สามารถดูย้อนหลังได้เด้อค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเลือกกิ่งของต้นสายรุ้งที่มีลักษณะกิ่งที่ใหญ่เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะประมาณนี้กิ่งใหญ่ก็ตัดอยู่ระหว่างของเนี่ยค่ะ ตรงกิ่งย่อยที่เขาแยกออกนะคะเราก็ตัดบริเวณนี้เพื่อให้เขาได้แตกกิ่งใหม่ขึ้นมานะคะ ปักชำง่ายค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็ติดแล้วค่ะ เอาไว้ในร่มรำไรเนาะค่ะ รดน้ำมื้อละครั้งก็พอค่ะ เลือกกิ่งที่ใหญ่เนาะค่ะ เพราะว่ากิ่งน้อยเขาก็จะแตกออกอีก เราพยายามตัดเนี่ยค่ะ การตัดก็คือเนี่ยค่ะ ตัดบริเวณตรงนี้ของเขา แล้วตรงนี้ส่วนนี้ค่ะ เขาจะแตกออกอีกนะคะ นำลำต้นนะคะ แตกออกเยอะมากๆเลยค่ะ ขยายได้ง่ายนำค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาปักชำลงในกระถางที่เตรียมไว้นะคะ ดินปลูกนะคะก็ส่วนมากเพชรจะผสมใบก้ามปูอยู่แล้วนะคะ กระถางหนึ่งใส่ประมาณ สามถึงสี่ กิ่งก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความเหมาะสมกับความสวยงามนะคะ ปักชำลงเลยเด้อค่ะ บ่ต้องไป เอ่อ แช่น้ำยาเร่งรากหรืออิหยังเนาะค่ะ เพราะว่าเขาเกิดง่ายมากค่ะ แพทจะพยายามปลูกไม้ประดับหรือปลูกอิหยังที่ปลูกง่ายๆค่ะ แล้วก็สวยงาม สวยงามนำ แล้วก็ปลูกง่ายนำค่ะ ค่ะ ก็กดดินให้แน่นนะคะ เพื่อให้ต้นเขาอยู่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดินนี่คือแพทรดน้ำให้ชุ่มชื้นก่อนนะคะ แล้วก็จั่งเอากิ่งของสายต้นสายรุ้งมาปักชำลงนะคะ จะได้ปลูกง่ายขึ้นนะคะ ถ้ากิ่งเขาใหญ่หรือเป็นพุ่มเยอะนะคะ ก็ปลูกกระถางละสามกิ่งก็พอค่ะ ถ้ากิ่งน้อยหรือหยังจั่งซี้ก็เป็นกระถางละสี่กิ่งค่ะ ต้นสายรุ้งเขาชอบแดดรำไรเด้อค่ะ รดน้ำมื้อละครั้งก็พอค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะ จะจัดเป็นทรงพุ่มที่สวยงามเลยนะคะ แพทก็ปลูกต้นสายรุ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นเดียวสามารถขยายได้เยอะมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็ขยายได้เรื่อยๆนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแพทด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ